พี่เอ๋อยู่ที่ตรงแม่น้ำ ซูเมดะนะครับ เนี่ยโตเกียวสกายทรี เดี๋ยวเราจะตามพี่เอ๋ไปที่ พี่เอ๋พาไปที่ตรงโตเกียวครูซนะครับซึ่งเราจะนั่งเรือ ไปยังเกาะโอเดบะ ซึ่งจะไปที่ทีมแบบแล้วก็ดูกันดั้ม ก็ไปทำหลายอย่างทำหลายอย่างดีกว่า ซึ่งวันนี้ใช้เวลาทั้งวันกับที่โอเดบะนะฮะ ซึ่งเรือจะมีทั้งหมดอยู่สามรูปแบบนะฮะ ฮิบิโกะแล้วก็เรือ ของเราจะเป็นอีกเรือหนึ่งนะที่เป็นเปิดประทุนฮิบิโกะเปิดประทุนไม่ได้ นี่ฮะพี่ยุ้ยกับน้องนัทอยู่ที่ ตรงเนี้ยเนี่ยฮะ ข้างบน นี่ไงพี่ยุ้ยกำลังถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวให้ดูพี่ยุ้ย นี่ไงพี่ยุ้ย นะฮะ เดี๋ยวต้องกดถ่ายนะอ่ะเรือมาแล้วนะ เราจะไปเรือลำนี้นะครับ ก็คือฮอนตาลูน่านะครับเราไปลำนี้ นั่นเองอ่ะกดติดก่อน อันนี้คือบรรยากาศในโตเกียวครูซนะครับฮอนตาลูน่าในเรือนะฮะ พลุกพล่านไปด้วยเด็กๆนักเรียน คนญี่ปุ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวชาว วันนี้น่าจะเป็นเด็กญี่ปุ่นมาเยอะนะนี่ฮะเยอะมาก นักเรียนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยฮะ เฮ้ยวันนี้โรงเรียนญี่ปุ่นเยอะมากเลยอะฮะ อ๋อเหรอ อันนี้คือด้านหน้าของเรือนะฮะ สวยทีเดียวอ่าพี่ยุ้ยน้องนัท ให้ดูบรรยากาศเรือโดยรอบๆนะครับฮอนโดลูน่า มาดูรอบๆเรือฮอนลูน่านะครับเป็นเรือ ที่เป็นดีไซน์สวยมากของตัวแม่น้ำซูเมดะ ที่เราจะไปทางเกาะเดบะรอบๆตัวพี่เอ๋นะฮะ รอบๆตัวสังเกตว่าจะมีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นเยอะมาก เป็นเหมือนทัศนศึกษา แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น ห้องกัปตัน เดี๋ยวไปดูห้องกัปตัน เจ๋งมาก โคตรเท่เลย เนี่ย นี่ห้องกัปตัน นะ เอา นี่ทรงเรือ ยังโปร่งหมดเลยนะฮะ ใส่น่ารักมาก ตอนนี้อยู่บนเรือฮอนนารูล่านะครับ กำลังไปที่เกาะโอเดบะเป็นตรงส่วนดาดฟ้า ที่เราอยู่บนเรือ ลำนี้ นะฮะ บรรยากาศค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียว นี่ฮะ ลมดีมาก พี่ยุ้ยอยู่ข้างหลัง โอ้พี่ยุ้ยอยู่ข้างหลังโน่น พี่เอ๋ไม่สามารถหา ก็ได้ แต่น้องแนท เราอยู่นี่คนเดียวก่อน ยอด
見えてる。すごい船だね。まるで宇宙まで飛んでいけそうな格好してるよ。
อะไรเขาวะ
哲郎、あなたが驚くのも無理はないわ。このホタルナは
ทำไมมีเสียงแบบนี้ accent อะไรเขาอะ เนี่ยนี่อยู่หลังโตเกียวทาวเวอร์
銀河鉄道スリーナインや宇宙戦艦ヤマトの原作者
นะ นี่ฮะอยู่หลัง
松本零士先生がデザインされたものなのよ。なるほど。
เขาคุยอะไรวะ
どうりでかっこいいと思ったよ。
โอเคเราออกจากโตเกียวเราจะไป ที่โอเดบะที่ฝั่งนู้นนะฮะ เนี่ย ที่เห็นเป็นภาพไปไกลชิงช้าสวรรค์แล้วก็ฟูจิทีวีลูกบอลกลมนะเราไปที่นั่นกันนะ โอเค แม่อันนี้คือสะพาน เรนโบว์บริดจ์โอเค อันนี้ไงสวยดี นั่นนั่นมาอยู่ตรงกลางมาลูก นั่นมาตรงกลางดีกว่า โอเคเอ้ยพ่อยังไม่ใส่แว่นนั้นมีนั่นแว่นไหม ไม่รู้ไม่มีอ่ะนั่นมาตรงกลาง
มีแว่นอยู่ในกระเป๋าเขาเขาไม่เอามาใส่เอง
เอา กำลังมุ่งสู่นี่ฮะเรนโบว์บริดจ์แล้วก็ นี่ฮะอยู่นี่ ฟูจิทีวีแล้วก็รับตีแบบ อุ้ยหนาวไว้หนาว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  นึกว่าอยู่สวนสาธารณะนะฮะแต่พอมาแพลนออกมาปรื๊ด นี่ฮะนี่เป็นโอเดบะที่ เรือเราออกแล้ว ที่ เอาขยะมาถมแล้วทำเป็นเกาะ ซึ่งที่นี่มีกันดั้มแล้วก็มีทีมแลบ อนุสาวรีย์เทพีสันติภาพจำลองจากฝรั่งเศสอ่ะ เราจะเดินไปที่ ทีมแลบกันก่อนเลยไหมไปตามมา สวยมากนะครับนี่คือบรรยากาศของเขา นี่ ลมลื่นมาก
อ๋อ
อันนี้
はい、イケメンですね。
โอ้ของนั้นน่ากินนะ แม่อะไรอ่ะ
ของแม่มีเกี๊ยวอะของพ่อธรรมดามีสาหร่ายอยู่เยอะ
อืม หอมดิ อันนี้คือเทียบกับอะไรนะ พารากอนเลยเหรอ โอ้ยโอเวอร์มากเป็นเกาะเนี่ย
มีละคร
แต่แต่อาหารก็โอเคนะอร่อยอร่อยเนี่ย ถ้าเทียบกับราเมงของไอ้ที่ไอ้หุบเขานรกก็ล่ะ ไข่ดำอ่ะ อันไหนอร่อยกว่ากัน
หรือชอบที่อยู่
โอดาก็อันนี้อ่ะ
อันนั้นจะบ้าน
อันนั้นบ้านๆอันนี้อร่อยกว่า แต่ดูท่าทางก็น่าจะอร่อยนะ กินขนาดนั้น
ป้าคนทำเขาดูใจดี
ยังไงนะ
ป้าคนทำเขาดูใจดี
อือหือคนทำใจดี
ที่ของเขาอะ
เท่าไหร่เยอะ
ใบละสองร้อยเยน
เอากี่ใบ
อย่างละใบ
สามใบ
อ๋อ
โอเค หกร้อยเยน มาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ก็คนละใบไงเรามาขูดกัน
มาดู
ใครจะแม่ใครจะโป๊ะ
โอเค มาดูกันนะ
ใครจะโป๊ะ
ตอนนี้เราซื้อลอตเตอรี่ญี่ปุ่นนะครับนะมาขูดเลข เดี๋ยวมาดูกัน
จริงๆอย่างเงี้ยก็อยากซื้อเก็บนะนะ นะลอตโต้อันเนี้ย
อ่ะมาแล้วได้มาแล้วมาแล้ว อ่า
อาริกาโตไซมัส
อ่ะมาขูดกัน
อันนี้
อุ้ย อุ้ย เป็นไงบ้าง
อันนี้คืออะไรอะนะสามอะไรคือสามคูณหนึ่งได้ห้าร้อยเยนคืออะไร
อ่ะ
หนึ่งจนอันเนี้ยได้สามอัน ได้ห้าร้อยเยนนะถ้าได้หน้าหมาสามอันอะ